สวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้มีการไลฟ์ที่พูดถึงเรื่องราวเกาหลีมาสักพักหนึ่งนะคะ <laughs> นานๆทีพี่ซินจะ ได้ออกมาพูดนะคะ ได้ออกมาพูดได้ออกมา พูดเกี่ยวกับเรื่องในเกาหลี เพราะว่าตัวพี่ซินเองก็ setting feeling ตัวเองไม่ได้นะคะ คือ อยากจะบอกกับเพื่อนๆทาง network เนี่ยว่า ทางโซเชียลว่า ตัวซินเองอะ อยู่ในแวดวงของ แม่บ้าน ที่เขา มีที่มันมีหลายโหมดที่มันมีหลายโหมดนะคะ มีโหมด in love มีโหมดอยู่กับพ่อแม่สามี ที่อิน เข้าไปที่เข้าไปอยู่ใน วัฒนธรรมเกาหลีได้นะคะ แล้วก็ อยู่แม่บ้านที่อยู่ในโหมดที่ มีปัญหา แม่บ้านที่อยู่ในโหมด อะไรนะ เขาเรียกว่า คือ setting คือเหมือน แม่บ้านที่เกิดมาเพื่อเป็นเมียเกาหลีอ่ะ <laughs> จะให้พูดยังไงก็ไม่รู้ คือ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเขาได้เปลี่ยนแปลงเป็นในเวอร์ชั่นเกาหลีไปแล้ว หมายความว่าใช้ชีวิตในรูปแบบของเกาหลีจ๋าไปเลยก็มีนะคะ ชอบอาหารเกาหลีชอบสิ่งต่างๆในเกาหลีชอบ แล้วก็ ถ่ายทอดวัฒนธรรมเกาหลีได้ดี ดังนั้น สิ่งนี้มันทำให้ซินไปไม่เป็นในการที่จะออกมาพูด เพราะว่าซินอะเป็นแม่บ้านครึ่งๆกลางๆนะคะ เป็นแม่บ้าน feeling ครึ่งๆกลางๆ ถามว่า จะชอบเกาหลีจ๋าไปเลยไหม เป็นเวอร์ชัน in love เลยไหมก็ไม่ใช่นะคะ แล้วก็มีปัญหากับเกาหลี มาก setting feeling ตัวเองกับเกาหลีไม่ได้เลย อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ เป็นแม่บ้านครึ่งๆกลางๆ ใน feeling ของเกาหลีเนี่ย ดังนั้นซินก็บางครั้งที่ซินออกมาพูดอะซินก็ จะแนะนำหรือว่าจะบอกกล่าวไปเลย ในเชิงวัฒนธรรมเกาหลีเลยน่ะซินก็ทำไม่ได้ เพราะว่าซินก็ไม่ได้ทำนะคะ พี่ซินไม่ได้ทำนะคะ น้องๆรุ่นใหม่ที่เข้ามาฟังพี่ซินน่ะ พี่ซินไม่ได้ทำ ดังนั้นจะไปบอกไปกล่าวน้องๆให้ทำมันก็ไม่ได้นะคะ หรือว่าจะบอกกล่าวในเวอร์ชั่นที่มันใช่จริงๆมันก็ไม่ได้ ดังนั้น แค่คนมาพูดเนี่ย setting feeling ตัวเองยังไม่ได้เลยใน feeling นี้นะคะ ในความรู้สึกนี้ก็ยังไม่ได้ ดังนั้น การที่ซินมาเล่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยซินเป็นแค่เรื่องเล่าแล้วก็ประโยคบอกเล่าเฉยๆนะคะทุกคนตัวซินเองบางอย่างซินก็ไม่ได้ทำนะกับเกาหลีเนี่ยอะไรที่มันเกี่ยวกับเกาหลีนะซินก็ไม่ได้ทำยัง setting feeling ตัวเองไปเรื่อยๆนะคะปีต่อปีเดือนต่อเดือนนะคะปีต่อปีเดือนต่อเดือนวันต่อวันอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามันจะดีขึ้นตรงที่ว่า มีความสุขกับมัน ได้ หาความสุขกับมันเจอได้ ในเวอร์ชั่นของตัวเองนะคะ ซินเป็นแม่บ้านที่ไม่ได้เป็นแม่บ้านจ๋า ดังนั้นการรูปแบบชีวิตของตัวเองอ่ะซินนะด้นไปได้แต่ให้คนอื่น แต่ไปพูด เชิงเป็นแนวทางเพื่อนำทางน้องๆคนอื่นน่ะ ซินมีความรู้สึกว่าซินเป็นแม่บ้านที่ไม่ได้ดีเลิศน่ะไม่ได้ดีอะค่ะ มันเป็นแม่บ้านเทาๆอะ ซินก็เลย setting ว่าฉันจะมาพูดกับคนอื่นได้ยังไงในเมื่อตัวเองก็ยังทำได้ไม่ดีพอ ไม่ใช่ไม่ดีพอนะทำได้ไม่ดี ทำได้ไม่ดีเลยนะคะทำได้ไม่ดีเลย เอาเป็นว่าซินเป็นแม่บ้านที่ทำกิมจิไม่เป็น อยู่มา5 ปีแล้วนะคะจะเข้า5 ปีแล้ว ทำกิมจิไม่เป็นเป็นแม่บ้านซื้อกิมจิในร้านซื้อ ทุกอย่างในร้านที่เป็นเกี่ยวกับเกาหลีอะซื้อทุกอย่างในร้านไม่ทำเอง ไม่เป็นแม่บ้านที่ไม่เคยผ่านการไหว้ บรรพบุรุษ ไม่เคยผ่านการตั้งโต๊ะไหว้ ดังนั้นรูปแบบ ชีวิตตัวเองน่ะชีวิตซินน่ะเป็นแบบเวอร์ชั่น ยืนอยู่ด้วยความเป็นอิสระเสรีของตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่มีผัวเกาหลี แต่ฉันจะต้องคงอยู่ในรูปแบบชีวิตตัวเองให้ได้ดังนั้นการที่ซินทำน่ะ ซินเขาบอกว่า ซิน เหมือนกับว่าใครอยากทำชีวิตยังไงให้ดำเนินไปแบบนั้นใครอยากมีรูปแบบชีวิตแบบไหนให้เริ่มต้นทำไปแบบนั้นแล้วซินก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะซินไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะถึงแม้ว่า แม่บ้านท่านอื่นจะเก่งกว่าแค่ไหน ดูแลครอบครัวได้ดีกว่าซินมากแค่ไหน ซินก็จะไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพราะว่า ซินอยากได้รูปแบบนี้นะคะซินอยากได้รูปแบบนี้ดังนั้นน้องๆที่เข้ามาชมพี่ซินอย่าถือพี่ซินเป็นหลักการมากมายอะไรนะคะไปทำตามรูปแบบชีวิตตัวเองนะคะเลือกทำแบบไหนตั้งแต่แรกมันจะได้แบบนั้นตั้งแต่แรกนะพี่ซินมองแบบนี้ถ้าคุณดูแลครอบครัวดีอยู่แล้วคุณรักที่จะดูแลครอบครัวคุณทำไปเลยนะคะมันดีแต่สำหรับพี่ซินแล้วพี่ซินไม่ชอบนะคะพี่ซินไม่ชอบ คือ เป็น feeling แบบ ไม่เอาสามีตัวเองมาอ้อนต้อนน่ะ ไม่อ้อนต้อนน่ะ สามีก็รู้นะคะซินเป็นแบบนี้น่ะสามีรู้แล้วก็ พูดเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะสามีพูดเลยว่าเมียฉันน่ะ มันนี่ <laughs> นะคะ แล้ว อะไรนะ no money no honey นะคะ สามีซินเข้าใจในเรื่องนี้นะคะ สามีซินเข้าใจในเรื่องนี้ คุยกันแล้วนะคะคุยกันมาตลอด ระยะเวลาแต่ ในบริบทนั้นน่ะพี่ซินก็ไม่ได้เป็นคน อะไรแบบนี้นะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะแต่คำพูดอ่ะมันจะเป็นกับคำพูดกับสามีอ่ะมันจะเป็นเชิงแนวตลกนะคะมันไม่ใช่ว่า โอ้โหเธอไม่มีเงินแล้วเธอไม่มีความหมายไม่ใช่นะ ซินอยู่ในพื้นฐานของชีวิตที่ดำเนินไปแบบราบเรียบอะค่ะแล้วก็ ที่มีได้อะเป็นเพราะซินและสามีประหยัด <laughs> ไม่ซื้อกินซื้ออยู่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะ เป็นคนประหยัดสามีซินเป็นคนประหยัดแล้วมาได้กับผนวกกับเมียขี้เหนียว มันก็เลย <laughs> ถูๆไถๆไปได้นะคะถูๆไถๆไปได้ โอเค วันนี้ซินจะมาพูดถึงว่าในกรณีที่ เกริ่นเรื่องตัวเองมาเยอะนะเพราะว่าซินไปไม่เป็นใน YouTube ของตัวเองในการเล่าเรื่องของตัวเองซินไปไม่เป็นเพราะซินไม่ใช่ พอไปเห็นคนอื่นเขาดีกว่าทำได้ดีกว่าซินก็ แง้วตัวเองอะ feeling แง้วลงไปอะไรของกูอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> กูจะรอดไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ พอมาดูอีกทีเราทำอย่างเขาได้ไหมอะทำไม่ได้ฉันไม่ได้อยากดำเนินชีวิตไปแบบนั้นนะคะมันก็เลย เราก็ต้องเป็นของเราเนี่ยแหละฉันจะต้องเป็นตัวของฉันเองนะคะจินก็กลับมาในโหมดเดิม จินจะมาเล่าในเกี่ยวกับ ในเกาหลีเนี่ย มันก็จะมีโหมดที่ แม่บ้านน่ะ อยู่แล้วนะคะน้องๆที่อยู่แล้วยังไม่ได้ผ่านการ ทำวีซ่าเข้ามานะ แค่อยู่กับสามีไปแล้วเนี่ย แค่จดทะเบียนแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ใช่นะคะ เพิ่งจดทะเบียนนะ มีคนเข้ามาถามซินหลายคนนะคะหลายคนมากๆเลยว่าพี่ซิน หนูน่ะมีความรู้สึกว่า หนูไม่ใช่ หนูยังไม่เหมือนกับว่า ถ้าในคำพูดน่ะอาจ จะมองว่า พี่หนูจะอยู่ชีวิตแบบนี้ได้หรอ หนูมันหลายเคสนะคะแต่ซินมารวบรวมแล้วประมาณว่า ฉันหนูจะไปต่อหรือหนูจะพอแค่นี้คะพี่ซินน่ะเยอะมากนะคะเยอะมาก มันมีทั้งเรื่อง คือ หนูรักเขามากพอพร้อมที่จะมาอยู่ณจุดนี้แล้วเหรอเขาจะถามแบบนี้นะคะซึ่งมาถามคนอื่นนะเพื่อที่จะยืนยัน feeling ตัวเอง กับ หนูยังอยากทำงานหนูยังอยากหานะคะหนูยังอยากทำงานหนูยังอยากหากับ พี่ซินหนูคิดว่าหนูน่ะหาได้ดีกว่านี้ หาได้ดีกว่านี้ มันมี feeling แบบเนี้ยเยอะ ไม่มั่นใจในการเลือกของตัวเอง ไม่มั่นใจในหนทางที่ตัวเองจะเลือกมาอยู่นะมาถามพี่ซินน่ะพี่ซินไม่ขอตอบว่ามันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบ น่าจะเลือกแบบนี้น่าจะเลือกแบบนั้นนะพี่ซินก็จะบอก ไปในหลายๆแนวทางนะคะไปในหลายๆแนวทาง สำหรับคนที่อยู่ในอาการเนี้ยน่ะ พี่ซินก็เคยเป็นนะแต่พี่ซินน่ะเป็นตอนแก่แล้วพี่ซินเป็นตอนอายุ38ซึ่งตอนที่จะมาแต่งงานกับโอ๊บเนี่ย พี่ซินน่ะ ก็อยู่ในระหว่าง คำพูดน่ะความคิดของตัวเองนะคะว่า ฉันจะอยู่ในโหมดแต่งงานได้มั้ยหรอ คือ ฉันยังสนุกกับชีวิตอยู่ฉันยังอยาก ต้อยผู้ชายอยู่ฉันยังอยาก อันนี้กับ ใช้ชีวิตตัวเองด้วยความอิสระเสรีอยู่ ดังนั้นฉันจะมาอยู่โหมดนี้ได้เหรอน่ะ แต่ด้วยความที่พี่ซินอายุเยอะไงอายุเยอะน่ะพอหลังแต่งมาแล้วอ่ะการปรับตัวการมองอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมอง ตัดความรักออกเลยนะตัดความรักออกเลยเพราะว่าแค่ชอบนะ แต่พี่ซินไม่ได้รักใครนะไม่ได้รักใครแต่ต้องเลือกระหว่างชีวิตตัวเองน่ะชีวิตอิสระตัวเองกับ โหมดแต่งงานแล้วโหมดแต่งงานเนี่ย ฉันจะอยู่กับมันยังไงอันเนี้ยน่ะ มันทำให้ คนที่อายุขนาดเนี้ย อายุ38ถึง40เนี่ยมันจะมองถึงอนาคตข้างหน้าว่า คือมันไม่มีคนอายุ ขนาดมันไม่มีคนอายุที่ รองรับ คู่ของคู่คนอายุขนาดเนี้ยนะมันไม่มีรองรับอ่ะ มันมีรองรับน้อยดังนั้นการมองคู่ของตัวเองเป็นหลักเนี่ย มาปรับความเข้าใจมาปรับความรู้สึกมาปรับการใช้ชีวิตกับสามีเนี่ย มันก็เลยต้องจูนกันให้ได้มันเพื่อที่จะอยู่กันให้ได้นะคะเพื่อที่จะมีอนาคตด้วยกัน นะคะดังนั้นน่ะ คนที่อายุน้อยแล้วที่จะมาปรับกับผู้ชายเกาหลีเนี่ย มันก็จะคิดถึง feeling ของตัวเองตอนโสดนะเยอะนะคะ เยอะกว่าปกติแน่นอน เพราะว่าตัวเองระยะเวลาในการหาของตัวเองอ่ะมันมีเยอะไง มันยังเหลือเยอะอ่ะ อันเนี้ยดูดีๆนะคะ ดูดีๆว่าตัวเองอ่ะ พร้อมที่จะมาอยู่ในเวอร์ชั่นนี้แล้วหรือยัง มันเวอร์ชั่นเกาหลีเนี่ยทำไมถึงเกาหลีเนี่ยทำไมดูแตกต่างจากฝั่งยุโรปมากนะคะทำไมถึงแตกต่างอย่างนี้เลย บางคู่นี่แตกต่างอย่างนี้เลยนะคะ เพราะวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมการเป็นอยู่ของคนเกาหลีเนี่ยกับครอบครัวน่ะ มันค่อนข้างจะแน่นแฟ้น มันค่อนข้างจะได้ฟังกัน พี่ซินมองเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเองนะ กับโอป้าน่ะ กับสามีพี่ซินน่ะ พี่ซินพ่อแม่น่ะ ไม่ได้ทุ่มเทให้มากมาย ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่คือโตมาได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ โตมาได้ด้วยตัวเองด้วย พ่อแม่ทุกคนมีบุญคุณทุกคนนะละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ ไม่ได้บอกว่าพ่อแม่ไม่ดีหรือพ่อแม่อะไรแตกต่างกันนะ ไม่ใช่นะ ความทุ่มเทของพ่อแม่มันเหมือนกัน แต่สิ่งที่เขาให้ลูกเขาอะเกาหลีเนี่ย เขาเหมือนทุ่มเททั้งชีวิตให้ไป เขาทุ่มเททั้งชีวิตให้ไป เพราะอะไรข้าวของมันแพง เศรษฐกิจมันก้าวกระโดด มันก้าวไปล้ำนะคะ แล้วทีเนี้ยของทุกอย่างที่ให้ลูกอ่ะ มันก็จะแพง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 ขึ้น เหมือนพ่อแม่สามีพี่สินเขาทุ่มเทให้ลูก3คนของเขานะคะ จนเขาก็ไม่มีเงินนะคะ ไม่มีเงิน เพราะว่าได้มาใช้ไปได้มาใช้ไป ไม่ได้คือเขาทุ่มเทให้ลูก ลูกจะเรียนอะไร ลูกจะอะไรลูก3คนจบมหาลัยทุกคน ลูก3คนจบมหาลัยทุกคนอย่างเงี้ยเขาก็ทุ่มเทจนไม่มีอะไร ดังนั้นพอกลับมาลูกสามีพี่ชินก็ต้องตอบแทนให้แม่นะคะ ให้พ่อให้แม่เหมือนกัน บางบ้านน่ะ บางบ้านที่เขาเจอแม่ยังต้องตัดสินใจหลายๆอย่างให้ลูก ยังอ้อนต้อนกันนะคะ ยังอ้อนต้อนกัน คือลูกยังต้องฟังพ่อแม่อยู่ อย่างเงี้ยลูกยังไม่เป็นเอกเทศ ถึงแม้จะบางคนนะจะแก่แค่ไหนก็ยังต้อง อยู่ใน สายตาของพ่อแม่หรือพ่อแม่มีการ ดูชีวิตตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยดูชีวิตลูกไปด้วยกับ คือหมายความว่า เอะอะก็ ให้บ้านรับรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะคะในเกาหลีน่ะ มันไม่เหมือนฝั่งยุโรปที่ค่อนข้างจะเอกเทศที่ค่อนข้างจะ ได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง ผู้ชายได้ตัดสินใจด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันค่อนข้างจะแตกต่างนิดๆนะคะ แต่ถามว่าบางบ้านนี่ก็ไม่นะบางบ้านนี่ก็มีเหมือนกันที่ลูกเต้าเอกเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เหมารวมเขาเนาะแต่วัฒนธรรมเกาหลีนะจริงๆแล้วทีนี้ พอเรามาอยู่กับเขาอะ เราเหมือนได้แต่งเข้ามาในครอบครัวเขา แต่งเข้ามาในครอบครัวเขา มันเลยทำให้การใช้ชีวิตไม่อิสระก็มีนะคะการใช้ชีวิตไม่อิสระก็มี มันเยอะมากเลยนะมันเยอะมากเลยดังนั้น ซินพอมาพูดแบบนี้น่ะมันก็มีหลายเคสเข้ามาคุยกับซิน คือบางคนน่ะน้องๆบางคนน่ะ ผู้ชายเกาหลีอ่ะเงินเดือนในระดับ 80,000 บาท 90,000 บาทในระดับแสนเนี่ย ในระดับ 100,000 บาทอ่ะ ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะคะอยู่ในระดับกลาง ถ้าระดับ 50,000 บาทเนี่ย ตีซินตีเป็นบาทเนาะ ก็อยู่ในระดับ rate ของ rate พื้นฐานเกาหลี ในระดับ 50,000 บาทเนี่ยอยู่ใน rate พื้นฐานเกาหลีนะคะ พื้นฐานเกาหลี rate น้อย rate ขั้นต่ำเนี่ย rate ขั้นต่ำสุดเนี่ยก็จะประมาณ 50,000 บาทไทย ซึ่ง ระดับ 3-4 ล้านวอนเนี่ย เป็นระดับพื้นกลางๆนะคะกลางๆไม่ใช่ กลางค่อนมาน้อยนะซึ่งเป็นเงินเดือนของสามีซินเป็นเงินเดือนของสามีซินเลยนะคะ4 ล้านเนี่ย3รับจริงๆแค่3 ล้าน 5นะรับจริงๆแค่3 ล้าน 5ถึง3 ล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะประมาณเนี้ยเรทประมาณ 90,000 บาทเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ 90,000 บาทเนี่ย มัน ถามว่ามันเป็นเรทที่ ถือว่า พออยู่พอกินแล้วก็ต้องประหยัด ดังนั้นน่ะ มัน เรทระดับเนี้ยจะเป็นเยอะจะเยอะในเกาหลีจะเยอะนะคะมันไม่ใช่แบบรวยข้ามกระโดดอะไรอย่างเงี้ยเรทระดับเนี้ยจะเยอะเป็นพื้นฐานเลยนะคะ 3-4 ล้านเนี่ยเป็นพื้นฐานเลย ดังนั้นน่ะ การที่จะ มาเติมเต็มให้เราเนี่ย มาเติมเต็มให้เราเนี่ย เราก็ต้องคิดด้วยนะว่าที่บ้านเราอ่ะต้องการเติมเต็มเท่าไหร่ เติมเต็ม เราต้องการหาเพื่อให้เติมเต็มทางบ้านเท่าไหร่ อันเนี้ยมันก็ต้องมาดูว่าความอยากของเราอ่ะ มัน balance กันกับครอบครัวสาม การที่จะเริ่มต้นใหม่ มันไม่มีผิดหรอกนะคะ ที่จะเลือกสามี คนที่ มีศักยภาพอ่ะ มันไม่ผิดเลยนะ เช่นน้องๆที่หน้าตาดีๆอ่ะพูดตรงๆเลยนะ หน้าตาดีๆ อย่างเงี้ยน่ะ ที่อยากจะเลือก อะไรที่มันดีกว่าที่ทำให้ชีวิตตัวเอง up ขึ้นมามากกว่า มันไม่ผิด แต่ทีเนี้ย ถ้า บางคนน่ะ ได้รู้จักคนที่ ดี นะคะ คนที่ดี แต่รายได้ไม่ได้ตอบโจทย์ตัวเอง มันก็มีนะคะ มันก็มี ดังนั้นน่ะ พอมาถามแบบนี้น่ะ มันมีหลายคนที่มันไม่ตอบโจทย์ มันไม่ตอบโจทย์ตัวเองนะคะ น้องๆที่ ตะมุตะมิหน้าตาน่ารักอ่ะ มาทางสายเกาหลีอ่ะ ก็จะถามคำถามนี้ ก็จะเกิดคำถามนี้ขึ้นในใจนะคะ จะเกิดคำถามขึ้นในนี้ในใจ เพราะก่อนที่ตัวเองจะมีคู่ครองอ่ะ ตัวเองหาได้เยอะนะคะ ตัวเองหาได้เยอะ ตัวเองอยู่ในโหมดที่ กำลังหากำลังได้กำลังมี สามารถซื้ออะไรได้หลาย ๆ อย่างด้วยตัวเอง แต่พอมาวันหนึ่งมีผู้ชายดี ๆ เข้ามาปุ๊บ เนี่ย ก็แล้วก็หน้าตาดีด้วย หน้าตาดีด้วยนะคะ ก็เกาหลีเนาะมาบ้านเขาเนี่ยก็จะเจอผู้ชายหน้าตาดีอยู่แล้วล่ะนะคะ มาเลือกเอาอยู่แล้วล่ะ หรือว่า จะไปไทยก็หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ไปเที่ยวไทยก็เจอก็เป็นหน้าตาดี แต่ มันไม่ตอบโจทย์อย่างอื่นของตัวเอง มันก็มีหลายคนนะคะ พี่ซินก็เลยมองว่า ถ้าเขาไม่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้น่ะ ตัวเองก็ดูศักยภาพตัวเองว่าหาได้เอง หาได้ดี หาได้ด้วยตัวเองดีไหม นะคะ จากงานที่ตัวเองจากมา ตัวเองพร้อมแล้วเหรอที่จะมาอยู่ในโหมดที่ ได้ใช้ชีวิตแล้วก็ฟังสามีดูสามีไปด้วยในระดับที่ไปด้วยกันน่ะ อ่ะ เช่น พูดง่ายๆ ผู้หญิงงานเอ็นน่ะ ผู้หญิงงานเอ็นน่ะ ส่วนใหญ่จะมีคำถามนี้นะคะ ผู้หญิงงานเอ็นน่ะ ที่มีรายได้เยอะๆอ่ะ จะถามคำถามนี้เยอะมาก ตอนที่หนูทำงานแล้วน่ะ ตอนที่หนูทำงานนะหนูหาได้เยอะแต่หนูเจอผู้ชายที่ดีเข้ามาแล้วหนูจะ ไปต่อยังไงดีหนูจะใช่แล้วเหรอที่หนูจะเลือกทางนี้ วัยรุ่นเด็กน้อยน่ะ มันก็เงินเดือนก็เริ่มสตาร์ทเนาะแต่อย่าลืมว่าอนาคตเขาอะเขาก็จะต้องก้าวไปข้างหน้าเหมือนกัน อย่าลืมนะอย่าลืมนะคะตรงเนี้ยเขาก็ก้าวไปข้างหน้าเหมือนกันถ้าสมมติเราได้เริ่มก้าวไปข้างหน้ากับเขาอะ มันก็เป็นการดีนะพี่ซินมองแบบนั้นแล้ว ถ้าอยู่ในเกาหลี ตัวเองอะ ก็ยังมีโอกาสหาได้เยอะนะคะแต่อย่าลืมนะว่า เขาเป็นวัยรุ่นที่ฟังพ่อแม่หรือเปล่ามีพ่อแม่มาครอบงำหรือเปล่า ถ้าตัวเองอยู่กับเขาได้ ถ้าอยู่กับเขาได้แล้วอ่ะ แล้วก้าวไปด้วยกันแล้วเขาให้เกียรติเราแล้วก็ฟังความคิดของเรา ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากๆถือว่าเป็นผู้โชคดีมากๆแล้วก็ ให้เราได้ทำตาม feeling ตัวเองจัดสรรชีวิตตัวเองอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่ดีมากๆนะคะคุณโชคดีมากๆได้ทำตามใจตัวเอง ไม่รอให้เราแบบเสิร์ฟความสบายให้เขามากมาย อันนี้คือเรื่องจริงนะผู้ชายเกาหลีพอมามีเมียแล้วโอนทุกอย่างให้เมียทำเลยแทบจะไม่ช่วย อันนั้นคือสิ่งที่ พี่ซิงก็ไม่ต้องการนะพี่ซิงก็ไม่เลือกนะแบบนั้นนะพี่ซิงก็ไม่เอาเหมือนกันคือ คุณจะต้องสิ่งที่ฉันทำเนี่ยคุณจะต้องช่วยเหลือฉันได้ ทำกับข้าวเหมือนกันสามีต้องทำได้ล้างจานถ้าเมียเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรหรอกเธอฉันง่วงนอนล้างจานให้หน่อยอย่างเงี้ยต้องทำได้เนี่ยไปบ้านแม่ต้องล้างจานเป็น ไปบ้านพ่อแม่ต้องทำให้พ่อแม่เขาเป็น ช่วยกัน เนี่ยคือสิ่งที่ เราสามารถ setting ครอบครัวเราได้เราสามารถ setting ผู้ชายคนนี้ได้ เราสามารถ แชร์ ในการกระทำต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยให้เขาทำด้วยได้ นะคะ อันนี้คือ มันเป็นสิ่งที่ พี่สำหรับตัวพี่ซินนะสำหรับตัวพี่ซินนะ มองว่ามีเงินเท่าไหร่ก็แลกสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะว่า เงินอะ อาจจะเพราะพี่ซินอายุเยอะแล้วด้วยหรือเปล่าไม่มีภาระหน้าที่ที่บ้านนะคะอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะพี่ซินอะ ไม่มีภาระหน้าที่ที่บ้านดังนั้น มองสิ่งที่ได้มาน่ะ ฉันได้ถูกกับโฉลกตัวเองแล้วนะคะฉันได้ถูกกับสิ่งที่ฉันเป็นแล้ว ดูนะคะว่า อันนี้พี่ซินพูดไม่ถูกนะพูดไม่ถูกนะแต่หาผู้ชายที่มันถูกจริตกับตัวเองอะ ก่อนที่จะมองเรื่องเงิน สำหรับพี่ซินนะแต่ไม่มีใครไม่อยากได้คนรวยหรอกแต่ถ้าคนรวยแล้วเป็นแบบนี้น่ะโอเคเลยมันโอเค แล้วก็พ่อแม่ไม่ครอบงำน่ะโอ้ยบ้านคนรวยเกาหลีนะจะบอกให้ว่า บางบ้านก็เยอะสิ่ง เหมือนบ้านเพื่อนๆของโอป้าเนี่ย เป็นคนรวยนะคะเป็นคนรวยบ้านก็เยอะเหมือนกันนะที่บ้านก็เยอะ แล้วก็ เขาก็อยากได้จากเราเยอะๆเหมือนกันเหมือนเขาให้เราเยอะ เขาให้เราเยอะเขาก็ต้องการอะไรจากเราเยอะๆดังนั้นคำว่าเยอะเนี่ยขอให้คิดไปด้วยนะว่ามันเยอะขนาดไหนนะ ก็ ดังนั้นน่ะ เขาก็อยากให้เราตอบแทนเขาเยอะๆด้วย อ้าว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> เนี่ย มันทำให้เราอ่ะ ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะเห็นไหมสกัดแล้วมันก็จะอันเนี้ยเราก็ต้องทำให้เขาเยอะๆเหมือนกันเขาให้เราเยอะเราก็ได้ ตอบแทนเขาให้เยอะเหมือนกันนะคะมัน เราน่ะมีศักยภาพพอไหมที่จะไปรับสิ่งเยอะๆจากเขา ทั้งโทรศัพท์มาทั้งสามีมาโอเคเดี๋ยวไปต่อกันกับคลิปต่อไปนะคะทั้งสามีมาทั้งโทรศัพท์มา เดี๋ยวมาเล่าใหม่ <laughs> ขอบคุณค่ะ